สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งทาง คณะโฆษกรัฐบาลจะมาสรุปประเด็นสำคัญให้ทุกท่านได้ทราบนะครับวันนี้ผมมี 3 ถึง 4 เรื่องสำคัญนะครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีวันนี้ได้มีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนที่ได้รับ ผลกระทบจากสถานการณ์พลังงานที่สูงขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ จากการที่ราคาพลังงานนะครับในตลาดโลกยังคงมี เรียกว่าระดับที่สูงอย่างต่อเนื่องส่งผลให้ราคาสินค้าแล้วก็ราคาสิ่งบริการต่างๆในประเทศมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นตามต้นทุนการผลิตแล้วก็ส่งผลกระทบต่อภาระค่าครองชีพของพี่น้องประชาชนนะครับประกอบกับเรื่องของมาตรการบรรเทาค่าไฟฟ้าได้มีการสิ้นสุดลงนะครับในเดือนธันวาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนะครับ ทำให้มีการประชุมหารือนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านกระทรวงพลังงานและก็ได้มีการพิจารณาแนวทางการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าเพื่อบรรเทาผลกระทบของพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์ที่มีราคาพลังงานสูงอยู่ซึ่งสรุปแล้วนะครับวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับที่จะช่วยเหลือกลุ่มประเภทบ้านผู้อยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนตรงนี้ก็จะมีกรอบวงเงินที่จะช่วยเหลืออยู่ที่ประมาณ 7,500 ล้านบาทโดยจะใช้จ่ายนะครับ2ส่วน ส่วนแรกจะเป็นงบกลางจากรายการเงินสำรองจ่ายประมาณ 3,200 ล้านบาทแล้วก็เป็นเงินสนับสนุนจากปตท.อีกประมาณ 4,300 ล้านบาทซึ่งก็จะทำให้มีส่วนลดแก่ผู้อยู่อาศัยในพื้นที่นะครับการให้บริการของการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็การไฟฟ้าภูมิภาครวมถึงผู้ใช้ไฟฟ้ารายย่อยของ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ผู้ใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานของกองทัพเรือด้วยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นมาตรการนะครับ4เดือนก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมปี 2566 นี้จนกระทั่งถึงเดือนเมษายน 2566 เช่นเดียวกันโดยมีการกำหนดเป็นส่วนลดดังนี้นะครับ2ส่วนก็คือถ้าเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน150หน่วยต่อเดือนจะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน92 บาท 4 สตางค์ต่อหน่วยและถ้าเป็นผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนก็จะให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าที่จำนวน67 บาท 4 สตางค์ต่อหน่วยอันนี้เป็นส่วนที่คณะรัฐมนตรีได้มีมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้า FT นะครับคราวนี้มีในส่วนที่อยากจะเรียนเพิ่มเติมนะครับว่ามาตรการของการช่วยภาระพี่น้องประชาชนในส่วนของค่าไฟเนี่ยมีมาแล้ว2 เรียกว่า ระยะเวลานะครับระยะแรกเนี่ยก็คือช่วงที่ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนสิงหาคมปี 2565 ที่ผ่านมาตรงนั้นก็เป็นการ ที่คณะรัฐมนตรีได้มีมาตรการเช่นเดียวกันนะครับเรื่องของการที่จะให้ส่วนลดอัตราค่าไฟฟ้าผันแปรหรือว่าค่า FT แก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน300หน่วยต่อเดือนนะครับที่ว่าเป็นระยะเวลา4เดือนที่ว่าโดยใช้จ่ายจากงบประมาณตอนนั้นนะครับเป็นเงินทั้งสิ้นประมาณ 1,725 ล้านบาท ส่วนที่ระยะที่เป็นระยะที่2นะครับเป็นระยะที่ได้ให้มีการ ช่วยเหลือค่าไฟฟ้า4เดือนเช่นเดียวกันแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนช่วงนั้นเป็นช่วงตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงธันวาคม 2565 ตรงนั้นก็จะมีค่าใช้จ่ายที่เรียกว่าเป็นงบประมาณนะครับที่รัฐบาลได้ subsidize หรือว่าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปอีกประมาณ 9,128 ล้านบาทเพราะฉะนั้นรวม2โครงการก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยรัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนไปแล้วประมาณ 18,553 ล้านบาทสำหรับมาตรการในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นมาตรการที่คิดว่าจะใช้กรอบวงเงินอีกประมาณ 7,500 ล้านบาทเพราะฉะนั้นในส่วนของที่รัฐบาลได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนใน3ระยะเวลาในช่วงตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงสิงหาคมปี 2565 และระยะที่2ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2565 ของเดือนกันยาถึงเดือนธันวาคม 2565 นะครับก็จะรวมกันถึงครั้งนี้ด้วยที่จะมีการช่วยเหลือถึงเดือนเมษายน 2566 รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 18,353 ล้านบาทที่จะเป็นเงินที่รัฐบาลจะบรรเทาผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนนะครับในเรื่องของค่าไฟ ส่วนที่2ครับเป็นเรื่องข่าวดีๆนะครับที่หลายท่านคงจะรอคอยกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องของโครงการเราเที่ยวด้วยกัน วันนี้คณะรัฐมนตรีก็ได้มีมติอนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งในส่วนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการประชุมหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ทางด้านกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเพื่อพิจารณาแนวทางในการที่จะกระตุ้นตลาดการท่องเที่ยวและฟื้นฟูเศรษฐกิจภายในประเทศตลอดจนการสนับสนุนกิจการภาคการท่องเที่ยวเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับประเทศภายหลังจากมาตรการผ่อนคลายจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 โดย ในส่วนนี้นะครับจะแบ่งเป็น2ส่วนด้วยกันส่วนแรกจะเรียกว่าเป็นโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 ส่วนที่2จะเป็นโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ โครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 เนี่ยจะใช้วงเงินรวมทั้งสิ้น 2,000 กับอีก 16 ล้านบาท จะเป็นการให้จำนวนสิทธิ์ทั้งสิ้น 560,000 สิทธิ์ โดยกลุ่มเป้าหมายจะอยู่ที่จำนวนประมาณ 112,000 คน และก็ได้กำหนดให้ว่า 1 คน จะได้รับสิทธิ์สูงสุดไม่เกิน 5 สิทธิ์นะครับจากเดิมที่เราถ้าพอจะจำกันได้เฟสก่อนหน้านี้ 1 คนจะได้รับ 10 สิทธิ์ครั้งนี้จะได้เพียงแค่ 5 สิทธิ์นะครับแล้วก็จะเป็นการกระจายตัวของนักท่องเที่ยวภายในประเทศที่ประกอบด้วยจำนวนห้องพักประมาณ 560,000 สิทธิ์ต่อห้อง โดยที่รัฐจะสนับสนุน ให้ 40% แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อห้องแล้วก็จะมีคูปองเรียกว่าเป็น e-voucher ให้อีกจำนวน 560,000 สิทธิ์เช่นเดียวกันโดยรัฐสนับสนุนร้อยละ 40 แต่ไม่เกิน 600 บาทต่อสิทธิ์ซึ่งโครงการนี้ จะเป็นโครงการที่จะเริ่มต้นนะครับใน เดือน กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึงเดือนกันยายน 2566 ส่วนจะเป็นวันที่เท่าไหร่ที่จะให้เริ่มลงทะเบียนที่เว็บไซต์ www.raothiewduaykan.com ก็เดี๋ยวจะมีการชี้แจงแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมให้แต่วันนี้เป็นการที่รัฐบาลโดยคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบในส่วนนี้แล้วนะครับ ประเด็นส่วนที่2ก็คือเป็นโครงการกระตุ้นการท่องเที่ยวเพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของประเทศไทยโครงการนี้เนี่ยจะเป็นโครงการที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่เมืองรองแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติที่จะเข้ามาท่องเที่ยวจากการผ่อนคลายมาตรการของโควิด -19 รวมถึงเป็นการสนับสนุนประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศให้เดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทยเพิ่มขึ้นในส่วนโครงการนี้จะมีวงเงินทั้งสิ้นประมาณ 1,930 ล้านบาทก็จะประกอบไปด้วยการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวเดินทางมายังประเทศไทยจากต่างประเทศ ส่วนที่2จะเป็นการกระตุ้นนักท่องเที่ยวไทยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศและส่วนที่3เป็นการสื่อสารแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์และส่วนสุดท้ายก็จะเป็นการยกระดับคุณภาพสินค้าเพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นตรงนี้มีการอนุมัติวงเงินทั้งสิ้นใน2ส่วนนะครับ 3,946 ล้านบาทเศษนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็นเรื่องของการที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราจ่ายเงินสมทบและเงินสมทบพศ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสืบเนื่องจากที่กระทรวงการคลังนะครับได้มีกฎกระทรวงกำหนดอัตราการจ่ายเงินสมทบและเงินสมทบพศ 2558 โดยกำหนดให้สมาชิก จ่ายเงินสะสมเข้ากองทุนการออมแห่งชาติหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่ากอช.นะครับโดยมีอัตราสูงสุดไม่เกิน 13,200 บาทแล้วก็กำหนดให้รัฐบาลจ่ายเงินสมทบให้กับสมาชิกตามช่วงอายุสำหรับปีปฏิทินต่างๆนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นการพิจารณาปรับเพิ่มเนื่องจากว่าเห็นว่าปัจจุบันนะครับค่าครองชีพมีแนวโน้มที่จะปรับตัวสูงขึ้นดังนั้นเพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงในอนาคตให้กับทางด้านสมาชิกกองทุน ให้มีเงินเพียงพอในการที่จะดำรงชีพยามชราภาพนะครับแล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อมรองรับสังคมสูงวัยในอนาคตรวมทั้งเป็นการกระตุ้นให้เกิดการออมเงินอย่างต่อเนื่องสำหรับสมาชิกรายเดิมอีก ทั้งเป็นการที่จะจูงใจให้สมาชิกได้เข้ามาเพื่อที่จะสมัครเป็นสมาชิกใหม่ด้วยเพราะฉะนั้นการเสนอร่างกฎกระทรวงดังกล่าวนะครับก็จะเป็นการที่จะเพิ่มสาระสำคัญในการที่จะให้ผลประโยชน์เพิ่มเติมนะครับกับทางด้านสมาชิกโดยรายละเอียดนะครับจากเดิมที่ เรียนไว้นะครับว่าจะมีอัตรา สะสมนะครับที่จ่ายสะสมเข้ากองทุนสูงสุดไม่เกิน 13,200 บาทก็จะเป็น มีการเพิ่มอัตราจ่ายสะสมสูงสุดของสมาชิกเป็นไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีนอกเหนือจากนั้นในเรื่องของอัตราเงินสมทบก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยนะครับขออนุญาตที่จะไล่เรียง3ช่วงระยะนะครับถ้าเป็นอายุไม่เกิน30ปีเนี่ยนะครับเดิมก็จะไม่เกิน600บาทต่อปีในเรื่องของการสมทบแต่อัตราใหม่นะครับก็จะเป็น ร้อยละ50ของเงินสะสมแต่ไม่เกิน 1,800 บาทต่อปี ในช่วงระยะอายุตั้งแต่30ปีแต่ไม่เกิน50ปีเดิมก็จะสะสมที่ขอโทษครับเดิมจะมีอัตราสมทบไม่เกิน960บาทต่อปีแต่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าจะเป็นการแก้ไขให้มีเงินสมทบร้อยละ80ของเงินสะสมแต่ไม่เกิน 1,800 บาทต่อปีและช่วงสุดท้ายคือถ้ามีอายุเกิน50ปีขึ้นไปเดิมก็คือว่าจะมีการสะสมทบให้ไม่เกิน 1,200 บาทต่อปี ในอัตราใหม่นะครับตามกฎกระทรวงนี้ก็คือจะเป็นเงินสมทบร้อยละ100ของเงินสมทบแต่ไม่เกิน 1,800 บาทต่อปีซึ่งก็คาดว่าในส่วนของการสูญเสียรายได้นะครับก็จะคุ้มค่านะครับกับประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการที่จะให้พี่น้องประชาชนรวมถึงสมาชิกที่อยู่ในกองทุนการออมแห่งชาตินี้ได้รับผลประโยชน์ที่ดีมากขึ้นแล้วก็เป็นการสนับสนุนให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามา สมัครเป็นสมาชิกมากขึ้นซึ่งในปัจจุบันนะครับ มีสมาชิกกอช.อยู่ทั้งสิ้นอยู่ที่ประมาณ 2,575,000 คนนะครับตอนนี้เพราะฉะนั้น รัฐบาลตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าสมาชิกนำส่งเงิน20%อันนี้เป็นสมมุติฐานนะครับของจำนวนเงินสมาชิกทั้งหมด หรือว่าประมาณ 515,000 คนเนี่ยรัฐบาลจะต้องจ่ายเงินสมทบประมาณ 1,035 ล้านบาทอันนี้เป็นข้อมูลเมื่อเดือนตุลาคมปี 2565 แต่อย่างไรก็ตามมาตรการที่ได้มีการ อนุมัตินะครับในวันนี้ก็จะเป็นการจูงใจให้กลุ่มเป้าหมายที่เป็นแรงงานนอกระบบซึ่งก็จะมีประมาณ 19 ล้านคนทั่วประเทศรวมทั้งเป็นการลดภาระในส่วนของการคลังด้านการดูแลผู้สูงอายุในระยะยาวของประเทศในอนาคตเพื่อเตรียมความพร้อมเข้าสู่สังคมสูงวัยด้วยครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับที่วันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับในการที่สำนักงาน คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.พิจารณานะครับในการที่จะขอรับการจัดสรรงบประมาณรายจ่ายที่เรียกว่าเป็นการค่าใช้จ่ายในการที่จะควบคุมและจัดการเลือกตั้งสส เป็นการเลือกตั้งทั่วไปซึ่งตรงนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันดีอยู่ว่าจะ มี เรียกว่า อายุของสภาผู้แทนราษฎรจะสิ้นสุดลงในวันที่ 23 มีนาคม 2566 นี้แล้วเพราะฉะนั้นกกต.จะต้องมีการจัดเลือกตั้งสสเป็นการทั่วไปภายใน 45 วันนับแต่วันที่สภาผู้แทนราษฎรสิ้นอายุเพราะฉะนั้นจึงได้มีการเสนอนะครับในการที่จะขอรับจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะควบคุมและจัดตั้งการเลือกตั้งสสเป็นการเลือกตั้งทั่วไปรวมทั้งสิ้น 5,945 ล้านบาทเศษนะครับโดยเป็นค่าใช้จ่ายที่สำนักงานกกต.ดำเนินการเองประมาณ 5,104 ล้านบาทเศษแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของหน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจที่ร่วมดำเนินการด้วยอีก10หน่วยงานประมาณ840 ล้านบาทเศษนะครับตรงนี้ก็จะทำให้ยอดทั้งหมดประมาณ 5,945 ล้านบาทครับ สุดท้ายครับเป็นเรื่องของการที่วันนี้มีงบประมาณนะครับที่ได้พิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของการ ขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 ของสำนักงานต่างๆแล้วก็หน่วยงานต่างๆนะครับซึ่งวันนี้มีมากเลยทีเดียวในเรื่องของการที่คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบนะครับซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยวผมจะส่งให้เป็นเอกสารเพราะว่ามีหน่วยงานมากเลยนะครับแล้วก็ตัวเลขก็จะมีตัวเลขที่ค่อนข้างที่จะมีรายละเอียดมากพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะส่งเป็นรายละเอียดให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีหน่วยงานใดวันนี้ได้รับการอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีในการขอตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปี งบประมาณพ.ศ. 2567 บ้างนะครับ ขออนุญาตที่จะติดตาม ท่านนายกรัฐมนตรีไปภารกิจที่ต่างจังหวัดนะครับเดี๋ยวทางรองโฆษกทั้งสองท่านจะได้ แถลงในเรื่องของมติคณะรัฐมนตรีต่อไปครับขอบพระคุณครับ